อื้อหือดูเบิ่งไข่มัน เต็มท้องเลยพี่น้องไข่กบ จวด อื้อหือ โอ้ยพี่น้องมามามาครับมามื้อนี้บ่าวบอยได้ต้มกบพี่น้องต้มกบ ต้มกบนาพี่น้องโอ้ยกับ พริกจีตำนะครับพริกจีตำใส่ปลาแดกพี่น้องเป็นตาแซ่บขนาดครับโอ้ยสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่ทุกคนนะครับทั้งไกลทั้งไกลครับผมมามาแซ่บๆกันครับมื้อนี้ได้เมนูต้มกบพี่น้องก่อนสิไปหน้ามาหลัง แก้ข้าวกันพี่น้องแก้ข้าวกันกบเป็นข้าวนะ อือหือ เป็นฟองอ๋อทีนี้ แก่ข้าวพี่น้องกับน้ำเก๊กฮวยเย็นๆนะครับผมตั้งไก่ตั้งไก่ครับฝากกดไลค์กดแชร์ที่เก่านะครับผม อ่า สุดเท่านั้นพี่น้องเอา มามาครับ รออะไรฮะครับคำแดกแห้งมัน มา ใส่ครับดีละเคโลเคโลอีสาน โอ้โห หอนๆเลย ลุย อือ เปื่อยดีมากเลยนะครับผม อือ แจ่วคือเสียบนะ แจ่ว พริกจี ต้มใส่ข้าวอ่อนพี่น้อง นี่ข้าวอ่อน อืม มีแต่สมุนไพร ใส่มะขามอ่อนนำ ขาดบ่ได้ผักกระแยง มา โอ้โหบังหนาเลย อือหือ อืม อืม เมนูนี่อาจสิเปื้อนหน่อยนึงเพราะว่าบ่ชินครั้งแรกนะครับผมที่กินอยู่ในช่องเนี่ย อืมข้าวเหนียวสมซื่อ มาจับแจ่วเฮา โอ้โหแดงจึ่งครึ่งเลย ผู้ใดมักแบบนี้เนี่ย อื้อหือ ขออนุญาตนะพี่น้อง ข้าอ่อน พี่น้องข้าอ่อน อืม หม่องแซ่บมันนั่นเนี่ย <laughs> ถ้วยมัน โอ้โห อืม ดีมาก อืมผักกระแยง ข้าอ่อน โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บสมซื่อ มา อื้อหือดูเบิ่งไข่มัน เต็มท้องเลยพี่น้องไข่กบ จวด อื้อหือ ครับแก่ข้าวเข้าไปพี่น้องเอ้ยกินข้าวแซ่บขนาดเลยครับผม <laughs> สุดจัดเนี่ย สดบ่ว่างหัวซ้อน
ยังเอามาขยะมาทิ้งได้ตรงนี้มาเขียนป้ายบอกแล้วเนี่ย ไม่เอามาทิ้งนะพื้นที่ส่วนบุคคลห้ามเข้าไปห้ามเอาห้ามเอาห้ามเข้ามาทิ้งเฮ้ย
มา ต่อ มีหอดตับ อื้อหือ
เดี๋ยวนี้มีปืน ยิง โอ้ยไม่ได้ให้ผมเตือนให้ไหม อันนี้มันใส่ได้ไหมยาย เดี๋ยวผมยกให้นะ ไม่เป็นไรผมยกให้
แจ่วแรงดีแฮง อืมสุดยอดแฮงพี่น้องเลย นะครับ น้ำจริงๆเลยหาทางออกกันเลย อืม ลงตัวพี่น้องเอ้ยแซ่บครับ นะครับผู้ใดมักเมนูต้มกบนะครับผมกับฝากไลค์กดแชร์ที่เราแล้วครับผม ขอบคุณพี่น้องสู่ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ไปพอคลิปหน้าแล้วพี่น้องเนาะไว้คลิปหน้าเขาจะมีเมนูมาฝากพี่ตอนน้องครับผมสำหรับมื้อนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับผม